สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประโยชน์ของการวางแผนลดหย่อนภาษีนะครับ ซึ่งมีหลายๆคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่า เรานั้นอาจจะต้องใช้เงินเป็นหลักแสนนะครับ เพื่อให้ได้ ลดหย่อนภาษีอย่างเต็มสิทธิ์นะครับ ซึ่งพอ ลดหย่อนออกมาแล้วเนี่ยก็ ลดหย่อนไปได้เพียงแค่ 4,000 หรือ 50,000 บาทเท่านั้น มันคุ้มจริง ๆ หรือเปล่านะครับกับการลดหย่อนภาษีนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมายกตัวอย่างนะครับ อันแรกเลยก็คือเรื่องของ การลดหย่อนภาษีด้วยการใช้เบี้ยประกันสุขภาพนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับได้สามารถลดหย่อนได้สูงสุดถึง 25,000 บาทนะครับ ซึ่งตัวเลข 25,000 บาทนี้นะครับ เราจะต้องไปหักลบกับรายได้ทั้งหมดนะครับ ออกมาเป็นรายได้สุทธินะครับ แล้วนำรายได้สุทธิเนี่ย ไปคูณกับอัตราภาษีนะครับ ในแบบขั้นบันไดนะครับ จึงจะได้ออกมาเป็น ภาษีที่เราต้องชำระในแต่ละปีนะครับ ซึ่งข้อดีของการทำประกันสุขภาพนะครับ ก็แน่นอนในช่วงที่ตอนนี้เนี่ยเราร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะครับ การทำประกันสุขภาพก็ถือว่าอาจจะไม่จำเป็นนะครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งครับ เราเกิด ล้มป่วยขึ้นมานะครับ ประกันสุขภาพก็จะกลายมาเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ที่จะมาเยี่ยมเราที่โรงพยาบาล แต่เขา ไม่ได้ซื้อดอกไม้ หรือว่าซื้อซุปไก่สกัดมาเยี่ยมคุณ แต่เขาจะมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้คุณทั้งหมดนะครับ และยังไม่พอนะครับ เขาจะ จ่ายเงินชดเชย ค่าแรงนะครับ ตามจำนวนวันที่คุณนั้นหยุดงานเนื่องจากคุณต้องนอนโรงพยาบาล แบบนี้น่าสนใจไหมครับ ถ้าสนใจนะครับก็ทักทายเข้ามากันที่ Facebook ของบัมปิยพันธ์นะครับ ใครที่สนใจในเรื่องของการวางแผนลดหย่อนภาษี หรือการทำประกันสุขภาพก็ทักทายกันเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ เรื่องของการลดหย่อนภาษีนั้นยังมี เรื่องให้ได้พูดคุยกันอีกเยอะนะครับ โปรดติดตามต่อในตอนหน้า แล้วพบกันใหม่ครับ